ไปหา โอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง ห้องมันหลีอยู่ในใน มันหลีในคุม โอ้โหสิได้หลายเนาะ มันของมา โอ้เสียงห้องเครื่องของแล้วพี่น้อง นี่กินต้มอึ่งแล้วลุงแม็กเอ้ยบาดนี้ลุงแม็ก กินต้มอึ่งแท้บาดนี้ โอ้ใช่ล่ะ ปูบ่
นี่เป็นลูกเต็มห้องเลย
ปล่อยซะ มีปูปล่อยให้ เดี๋ยวเบิ่งดูได้หลายบ่ โอ้ได้ของของพี่น้อง โอ้ย ต้มอึ่งแท้ลุงแม็กลุงแม็กต้มอึ่ง โอ้ได้หลายได้หลาย อยู่ทางพุ่นไปได้เซาห้องแล้วบ่
ห้องอยู่หน้าละเอียด ยังอยู่หน้าละเอียดห้องอะไร
อันนี้อยู่หม้องไหนอยู่ในหลุมพุ่นไหมเห็นบ่ อยู่ในหลุมพู้นไหม
รูปยัง นี่ว่ะ
เออเออบ่เพิ่นเรียกปลานี่ไหม
ไป ย่างมึงเราได้อยู่ไม่หลายตัว
อืม เดี๋ยวรอมันจักหน่อยเดี๋ยวก็ฮ้องอีก หึ งูป่า
ป่าตื่นแล้ว คุณไปได้
อืม นกป่า หมดน้ำแล้ว มันมีน้ำ
ไว้หมดน้ำ
หมดน้ำ โอ้เป็นหลุมนี่ เป็นหลุมน้ำเลิกอยู่ ยังเบิ่ง
เนี่ยตัวนึงอยู่ มุดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อน โอ้ปลาเบือนปลาเบือนพี่น้องมา
จำมันนี่ถึงครับมันนี่
ปลาปลาเค็งแม่ปลาไง ปลาเค็งแม่ปลาไงพี่น้องเนาะ ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่